สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะบรรยายเรื่องวิธีลดไขมันหน้าท้อง นะครับ ผมชื่อ เล็กครับ เป็น ข้าราชการบำนาญอายุ หกสิบหก ปี และก็เป็นเบาหวานด้วย ไปพบหมอทุกสามเดือน มีการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด โรคแรกของเบาหวานก็คือโรคซับจาง โรคนี่ทับเส้นประสาท เป็นกันเยอะไหมครับ สองโรคนี้ และก็ แต่โรคที่หมอพบจริงๆก็คือเป็นไขมันพอกตับ หมอสั่งให้ลดน้ำหนัก เมื่อลดน้ำหนักทั่วร่างกาย ไขมันที่เกาะตับก็จะลดลงเอง ผมก็ เข้าคอร์ส ลดไขมันนะครับ ก็ ใช้เวลา สิบหก วันเนี่ยลดได้ หนึ่งจุดสอง กิโล ฟังดูมันอาจจะน้อย แต่ว่าสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือองค์ความรู้ในการลดไขมัน วันนี้ก็จะมาบอกเล่าเรื่องราวเหล่านั้น แล้วก็ ขอปรับความรู้พื้นฐานก่อนสักนิด คุณกำลังมองหาวิธีลดน้ำหนักส่วนเกิน และมีชีวิตที่มีสุขภาพที่ดีขึ้นหรือไม่นะครับ บอกนิดเธอนะคนดี บอกพี่สักคำ งามคำที่บ้านของเจ้า กินข้าวกับอะไร ทุกอย่างก็มีแนวความคิดพื้นฐานเพียงข้อเดียวนั่นก็คือ แคลอรี่เข้าเท่ากับแคลอรี่ออก ลองจินตนาการว่าร่างกายของคุณเป็นเครื่องชั่งน้ำหนัก เมื่อคุณบริโภคแคลอรี่มากกว่าที่ร่างกายต้องการ ส่วนเกินจะถูกสะสมเป็นไขมัน แต่เมื่อคุณบริโภคแคลอรี่น้อยกว่าที่ร่างกายต้องการ มันก็จะเริ่มใช้ไขมันที่สะสมไว้เป็นพลังงาน หลักการง่ายๆนี้ก็คือกุญแจสำคัญในการลดน้ำหนัก จะลดน้ำหนักได้ หนึ่งกิโลกรัม คุณจะต้องสร้างแคลอรี่ที่ขาดไป หรือติดลบพลังงานเนี่ย เจ็ดพันเจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่นะครับ ก็ ปริมาณแคลอรี่ต่อวันที่ควรจะได้รับผู้ชาย สองพัน กิโล แคล ผู้หญิง หนึ่งพันหกร้อย กิโลแคล ลดได้ด้วยแคลอรี่ deficit กินลด พลังงานเข้าน้อยกว่าพลังงาน ที่ต้องการใช้วันละ ห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบ คูณ สิบสี่ วันเท่ากับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย กิโลแคล คิดในใจเท่านั้น เพราะคิดนอกใจไม่เป็น ดังนั้นคุณก็จะสามารถลดน้ำหนัก ได้ หนึ่ง กิโลกรัมภายใน สิบสี่ วันนะครับ คุณสามารถบรรลุเป้าหมายนี้ได้ด้วยการรับประทานอาหารอย่างมีสติ เลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพและผสมผสานการออกกำลังกายเป็นประจำ กินให้ฉลาดเคลื่อนไหวให้มากขึ้นและบรรลุเป้าหมาย เริ่มต้นการเดินทางเพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ คุณได้สิ่งนี้ รักนั้นคงเคลือบยาพิษ พาชีวิตอ่อนแอ รักเพียงใดไม่แคร์ใจจึงแพ้ใจเธอ นี่คือเนื้อเพลงน้ำผึ้งคือยาพิษ แต่ที่จริงแล้วอยากจะบอกว่าน้ำตาลคือยาพิษ เมื่อเราบริโภคน้ำตาลส่วนเกินร่างกายของเราก็จะเก็บกักน้ำตาลไว้เป็นไขมัน ส่งผลให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นและเป็นโรคอ้วน น้ำตาลเป็นสิ่งเสพติดเช่นเดียวกับยาเสพติด มันกระตุ้นให้เกิดการปล่อยสารเคมีที่ทำให้รู้สึกดีในสมองของเราครับ ทำให้เราอยากกินน้ำตาลมากขึ้นนะครับ สมองก็บอกว่าปากเมื่อวานเองกินอะไร กินแล้วรู้สึกฟินมาก เดี๋ยววันนี้เองไปหามาให้ข้ากินอีกนะ ปากก็ตอบว่าหาไม่ได้หรอกว่าท้องมันอิ่ม เนี่ย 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 จึงเป็นที่มาของคำว่าปากอยากท้องอิ่ม น้ำตาลยังส่งผลต่อการเผาผลาญของเราอีกด้วยนะครับ ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้น นำไปสู่การดื้อต่ออินซูลิน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับโรคเบาหวานประเภทที่สอง น้ำตาลเป็นแหล่งพลังงานที่ต้องการ ร่างกายของคุณให้ความสำคัญกับการเผาผลาญน้ำตาลเพื่อให้ได้พลังงานมากกว่าเผาผลาญไขมันและเผาผลาญกล้ามเนื้อ เพราะว่าลำดับการเผาผลาญในร่างกายก็คือน้ำตาลไขมันกล้ามเนื้อ ซึ่งหมายความว่าน้ำตาลส่วนเกินเนี่ยสามารถขัดขวางความสามารถของร่างกายในการเผาผลาญไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ คือคือหมายว่าถ้าร่างกายมีน้ำตาล ร่างกายเผาผลาญน้ำตาลก่อน เผาผลาญน้ำตาลหมดแล้วค่อยเผาผลาญไขมัน เผาผลาญไขมันหมด แล้วค่อยเผาผลาญกล้ามเนื้อ จริงๆจะเป็นสาเหตุว่าผู้สูงวัยว่าจะมีกล้ามเนื้อลีบ ไม่รู้ว่าจะลีบไปไหน การบริโภคน้ำตาลทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นเป็นการเสพติด ระบบการเผาผลาญหยุดชะงัก และท้ายที่สุดก็คือปัญหาสุขภาพต่างๆ น้ำตาลหวานจริงๆ หรือว่ามันเป็นยาพิษที่ซ่อนอยู่ หวานหวานปานจะเชื่อมใจช้ำ หวานหวานปานจะปล้ำกลั่นคลอน ความหวานที่เป็นอันตรายต่อร่างกายอีกตัวหนึ่งก็คือความหวานจากฟรุกโตสนะครับ ฟรุกโตสเป็นน้ำตาลธรรมชาติที่พบในผลไม้เช่นแอปเปิลลูกแพรและน้ำผึ้ง เป็นเรื่องจริงที่เมื่อเราบริโภคฟรุกโตสน้ำตาลจะไปที่ตับก่อนแล้วก็ไปสะสมที่ที่นั่น คือ พุ่งเข้าตับไปเลยนะครับฟรุกโตสที่เรารับประทานไปโดยไม่เจตนาก็คือว่าน้ำเชื่อมข้าวโพดที่มีฟรุกโตสสูง High Fructose Corn Syrup เอส เอฟ ซี เอส ซึ่งใส่ในกาแฟตามร้านกาแฟสมัยใหม่นะครับ กลไกของระบบพลังงานในร่างกายก็คือ เผาผลาญและเก็บสะสมฟรุกโตสเป็นตัวสลับสวิตช์จากการเผาผลาญ ให้กลายมาเป็นการเก็บสะสมครับ อ๋อเหมือนกับ เรื่องเงินด้วยนะคือครับว่า คือ คือมีมีช่วงเก็บเงินแล้วก็เก็บเงินได้ระยะหนึ่งแล้วก็ใช้เงินไปเลยนะครับเนี่ย เอ่อ ดูลายมือหน่อยสิท่านท่านผู้ชมคือว่าโอ้ลายมือคุณนี่นะเป็นคนที่เก็บเงินเก่งแต่ว่าเมื่อคุณจะใช้จ่ายอะไรคุณก็ใช้ทีเดียวหมดเลยเออ ใช้อัปเกรดแพ็กเกจโกหรือเปล่าเออล้อเล่นล้อเล่น อ่ะ เอ่อการบริโภคฟรุกโตสก็ควรเดินสายกลางนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ในระหว่างการลดไขมันก็ควรงดฟรุกโตสไปก่อนคือ คือบางคนเนี่ยบอกว่าเอ่อก็ กินไม่ได้กินน้ำตาลนะอย่างผัดไทยอะไรนี่ก็ไม่ได้ใส่น้ำตาลแต่ว่า หารู้ไหมว่าเอ่อ มื้อเย็นกินผลไม้หรือบางคนกินผลไม้ เอ่อเป็นอาหารในมื้อเย็นเนี่ยฟรุกโตสก็จะมาจากผลไม้นั่นเองนะครับ การให้ความรู้ผู้คน เกี่ยวกับ การเลือกรับทานอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ย และการจัดการปริมาณน้ำตาลเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีโดยรวมก็เป็นสิ่งสำคัญ หิวหรืออิ่มก็ยิ้มพอกัน ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์ เมื่อเรากินอาหารลงไปก็จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงร่างกายก็ไปบอกให้ตับอ่อนสร้างอินซูลินอินซูลินทำหน้าที่นำน้ำตาลเข้าสู่เซลล์เพื่อเป็นพลังงานนะครับอ่า และก็อีกหน้าที่หนึ่งก็คือว่า เอ่อ นำน้ำตาลเนี่ย ไปเก็บเป็นพลังงานสำรองในรูปของไกลโคเจนอันนี้ก็ไปเก็บไว้ในตับนะครับแล้วก็ ถ้ายังเหลือพลังงานอีกก็เอาไปเก็บไว้ในเซลล์ไขมัน อะติโพไซต์นะครับถ้าร่างกายขาดน้ำตาลระดับน้ำตาลในเลือดต่ำคราวนี้เนี่ยก็ร่างกายก็ทำงานใหม่สั่งการให้ตับอ่อนผลิตกลูคากอน เอ่อกลูคากอนกับอินซูลินทำงานตรงข้ามกันกลูคากอนจะเปลี่ยนไกลโคเจนที่เราเก็บไว้เนี่ยให้มาเป็นน้ำตาล นำเข้าสู่กระแสเลือดเพื่อใช้เป็นพลังงาน บางครั้งกลูคากอนสร้างน้ำตาลกลูโคสจากกรดอะมิโน ดังนั้นวันนี้ถ้าเราจะผอมจะมีสุขภาพดีต้องกินให้เป็นเวลายอมให้อินซูลินออกมาน้อย แต่ให้กลูคากอนออกมามาก หิวจึงเป็นสวรรค์นะครับ หิวกินน้ำหิวกินน้ำ หิวจึงเป็นสวรรค์เพราะ เอ่อเป็นการเปิดโอกาสให้ร่างกายเผาผลาญไขมัน ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์ โอ้สวรรค์ ในเรือนแพ ดัชนี ใช้ไหลน้ำนี้อยู่กลางดวงใจ พี่ดวงเดียวผลงานเพลงของ สุรพลสมบัติเจริญนะครับ ดัชนีไฉไลแต่ว่าที่จะกล่าวต่อไปนี่ไม่ใช่ดัชนีไฉไล จะกล่าวถึงดัชนีน้ำตาลเป็นค่าบ่งชี้ระดับน้ำตาลในเลือดหลังจากรับประทานอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตโดยเปรียบเทียบกับ การย่อยและการดูดซึมของน้ำตาลกลูโคสซึ่งมีค่า ดัชนี index เนี่ย จี ไอ Glycemic Index เนี่ยเท่ากับร้อยหลังจากรับประทานและเข้าสู่ระบบการย่อยและดูดซึมของร่างกายภายในสองชั่วโมง หากรับประทานอาหารที่มี ดัชนีไกลซีมิกสูงเนี่ยก็จะมีคาร์โบไฮเดรตสูงน้ำตาลและแป้งสูง จะส่งผลให้น้ำตาลกลูโคสเข้าสู่กระแสเลือดอย่างรวดเร็ว ทำให้ ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วอินซูลินจึงออกมาอย่างรวดเร็ว แบ่งค่าอาหารตามดัชนีน้ำตาลได้เป็นสามระดับ ก็คือว่า สูงกลางต่ำ อาหารที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำน้อยกว่าห้าสิบห้าเนี่ยก็ควรจะเลือกบริโภคอาหารที่มีค่าดัชนีน้ำตาลปานกลาง ห้าสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ก็เลือกบริโภคพอประมาณ อาหารที่มีค่าดัชนีน้ำตาลสูงมากกว่าเจ็ดสิบควรเลือกบริโภคแต่น้อย ตัวอย่างของอาหารที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำเช่น วุ้นเส้นบรอกโคลีฝรั่ง ตัวอย่างของอาหารที่มี ดัชนีน้ำตาลปานกลางเช่นกล้วยกีวีขนมปังโฮลวีตตัวอย่างของอาหารที่มีดัชนีน้ำตาลสูงเช่นข้าวเหนียวคอนเฟลกขนมปังฝรั่งเศส ควรเลือกรับประทานอาหารที่มี ค่าดัชนีน้ำตาลต่ำเพื่อไม่ให้อินซูลินออกมามากเกินไปจนผลเป็นผลเสียต่อสุขภาพ เมื่อปรับพื้นฐานความรู้แล้วก็จะมาพูดถึงว่าทำไมคนเราถึงอ้วน ครับ สาเหตุที่ทำให้คนอ้วน หนึ่ง กินพลังงานเกิน สอง กินน้ำตาลเยอะเกิน สาม กินฟรุกโตส สี่ กระตุ้นอินซูลินบ่อย ห้า กินอาหารดัชนีน้ำตาลสูงนะครับ อิทัปปัจจตาเหตุปัจจัยใดปรุงแต่งให้เกิดเหตุปัจจัยใด ดังนั้นวิธีการลดความอ้วนก็คือว่าไปลดที่ต้นเหตุนะครับก็คือ กินให้น้อยกว่าพลังงานที่ต้องการใช้ไม่กินน้ำตาลไม่กินฟรุคโตสไม่กินจุบจิบ กินอาหารที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำนะครับ อันนี้ ความรู้ข้อนี้ผมนำไปปฏิบัติแล้วก็ ภายในสิบหกวันเนี่ยลดไปได้ หนึ่งจุดสอง กิโลก็คือว่า จาก แปดสิบห้าจุดเจ็ด กิโลลดลงมาเหลือ แปดสิบสี่จุดห้า กิโลแต่ความรู้นี้ก็จะติดตัวผมไปมัน มันก็จะ เอ่อทำให้ลดน้ำหนักได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ครับถ้าต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมการลดไขมันจากผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ท่านมีประสบการณ์ถึง สามสิบห้า ปีทีเดียวแต่ว่าท่านจะเป็นใครยังไม่บอกทักมาที่ Messenger นะแล้วผมก็จะพาเข้ากลุ่ม ไลน์ โอ เอ ครับลิงก์อยู่ข้างใต้วิดีโอนี้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมไลฟ์นี้สุดท้ายนี้ม้ากับลาวิ่งแข่งกันใครชนะครับ ลาชนะครับเพราะว่าลาไปก่อน